พิธีศพสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์นครรัฐวาติกันเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นหนึ่งในพิธีทางศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีมีผู้นำโลกจากกว่า เจ็ดสิบ ประเทศรวมถึงบุคคลสำคัญจากทุกวงการเข้าร่วมแสดงความอาลัยต่อพระองค์ผู้ได้รับการยกย่องอย่างสูงทั้งในด้านศาสนาและการส่งเสริมสันติภาพโลกแต่ก็มีเหตุการณ์ทางการเมืองที่พยายามจะผลักดันให้เกิดสันติภาพขึ้นและได้รับความสนใจคือการพบปะระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดียูเครนวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ในห้วงพิธีศพโดยทั้งสองผู้นำได้นั่งหารือเป็นการส่วนตัวภายในมหาวิหารท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดของสถานการณ์โลกเนื้อหาการหารือเน้นไปที่การยุติสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนโดยฝ่ายประธานาธิบดีทรัมป์แสดงจุดยืนแข็งกร้าวตำหนิการกระทำของรัสเซียที่ยังคงโจมตีพื้นที่พลเรือนพร้อมระบุว่าสหรัฐภายใต้การนำของเขาจะไม่ลังเลที่จะดำเนินมาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมหากสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายขณะเดียวกันประธานาธิบดีทรัมป์ได้กล่าวในช่วงใกล้เคียงกันผ่านการให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะสามารถยุติสงครามรัสเซียยูเครนได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยประธานาธิบดีทรัมป์อธิบายว่าแผนการของเขาจะใช้การกดดันอย่างรวดเร็วต่อทั้งรัสเซียและยูเครนเพื่อเร่งให้เกิดการเจรจาหาข้อตกลงประธานาธิบดีทรัมป์ยังย้ำว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวของเขากับผู้นำทั้งสองฝ่ายจะช่วยให้ข้อตกลงบรรลุได้อย่างรวดเร็วแนวทางที่ประธานาธิบดีทรัมป์เสนอนั้นยูเครนอาจจะต้องแลกด้วยการยอมรับการควบคุมบางพื้นที่โดยรัสเซียซึ่งอาจเป็นไครเมียที่รัสเซียยึดครองอยู่แล้วซึ่งขัดกับจุดยืนของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ที่ยืนยันมาโดยตลอดว่ายูเครนจะไม่ยอมรับการสูญเสียดินแดนไม่ว่าจะเป็นไครเมียหรือดอนบาสและจะปกป้องอธิปไตยของประเทศอย่างถึงที่สุดหลังการพบปะประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าการพบปะครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญเราหวังว่าความพยายามของเราจะนำไปสู่การหยุดยิงอย่างสมบูรณ์และสันติภาพที่มั่นคงถาวรสำหรับชาวยูเครนโดยภาพรวมแม้การพบกันครั้งนี้จะยังไม่มีประกาศข้อตกลงอย่างเป็นทางการแต่ถูกมองว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกในกระบวนการทูตเพื่อแสวงหาแนวทางยุติสงครามที่ยืดเยื้อมานานกว่าสองปีแต่ก็สะท้อนท่าทีกลับไปกลับมาของประธานาธิบดีทรัมป์ที่ก่อนหน้านี้ค่อนข้างดีกับรัสเซียในเรื่องยูเครนพิธีศพของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสจึงไม่ได้เป็นเพียงการไว้อาลัยต่อบุคคลสำคัญของโลกศาสนาแต่ยังเป็นเวทีที่สะท้อนความพยายามเบื้องต้นในการสร้างเส้นทางสู่สันติภาพในระดับสากล
สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence.